สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถแปลกๆที่มาจากประเทศญี่ปุ่นอีกคันหนึ่ง อันนี้จะเป็นรถกระป๋อ คือผมอยากจะบอกว่ารถคันนี้ เป็นรถดัมที่มาจากญี่ปุ่น แท้ๆเลย นะครับ เป็น มิตซูบิชิ นะครับ ไม่รู้จากยี่ห้อหรอกแต่เห็นอ่า ไม่รู้จากว่ามันเป็นรุ่นอะไรแต่เห็นโลโก้เป็นมิตซูบิชินะครับตัวนี้ ใครรู้ก็ช่วยบอกที เห็นมันเท่ดีก็เลย จะ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู เห็นผมเห็นเขาวิ่ง โดยสารอยู่ในกรุงเทพอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้ จะบอกว่าเป็นดัมแท้ๆจากญี่ปุ่นนะเนี่ยนะ ดัมแท้ๆเลย กระบอกดัมที่มาจากญี่ปุ่นมาดูสิ ทุกคน ดัมใหญ่มาก แล้วเขาเข้าเหล็กได้สวยมากนะครับ ดูวิธีเขา แขวนกระบอกครับ เขาแขวนไว้อย่างนี้เลย นะครับ ตัวเชสซีเทียมตัว ดัมก็มาจากญี่ปุ่นมาทั้งน่าจะมาทั้งเซ็ตอะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยก็คือรถคันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะ โฟร์ wheel โฟร์ wheel นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ ให้ดูข้างใน มันจะขึ้นรูป โฟร์ wheel เลย นะเห็นไหม อันนี้คือเครื่องติดแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกไปตรง อ่า ตรงตรง อ่า ตรงที่มันไม่เปียก จะรีวิวให้ดู นี่นะ ตอนนี้น่าจะติด โฟร์ wheel อยู่ เบรกมือแล้วเนี่ย อันนี้เบรกมือ อ๋อ นี่ โฟร์ wheel นะเนี่ย เดี๋ยวลองเกียร์ถอยก่อน ถอยยังไง ถอยทางนี้ ดูว่าล้อหน้ามันหมุนไหม อ๋อหมุนหมุนหมุนล้อหน้ามันหมุนอยู่ เอาดั้มลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาดั้มลงก่อนนะ เอาดั้มลง เดี๋ยวขับออกไป แปลกมากเลยอยากได้มากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่า แต่คนที่เขาซื้อมาเขาน่าจะ อนุรักษ์ เพราะว่าถ้า ถ้าเขาขายน่าจะมีคนซื้อไปนานแล้วแหละเพราะว่ารถแบบนี้หายากมากเลย เอาตรงนั้นดีกว่า นี่จากตรงนี้รีวิวแบบโกโก้เลย โฟร์วิวนะครับเนี่ยติดโฟร์วิวแล้วเนี่ยตัวเนี้ย อ่า ตรงนี้แหละ เอา ตูล็อกดีมากเลย เครื่องเบนซินนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่สูบ แต่ดีกว่าไอ้ตรงฟงที่ผมมีอยู่นี่ครับ dump กดตรงนี้ครับมี down มี up นะครับเราจะลองกด dump ขึ้นดู ขึ้นเร็วมากครับ เนี่ย แล้วคุณลองมาดูแกนกระบอกดัมดิ ดูใส่กับมือผม แกนใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เกียร์โฟร์วิวนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เอาจริงๆนะเพิ่งเคยเห็น เนี่ยกระป๋อสี่คูณสี่ คือไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีอยู่แต่ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริง ก็เห็นในรายการเขาทำอยู่แต่เพิ่งจะรู้นี่แหละว่ามันมีสี่คูณสี่ อันนี้ถังน้ำมัน โอ้โหท่อไอเสียอย่างจ้าบ มันต้องเผาลอย แหม เท่มากเลย ดูสิภายในเดิมๆสวยๆเลย มันเหมือนมันเหมือนโตโยต้าไมตี้ตรงเนี้ย แต่เป็นมิซูนะ เหมือนแคนเตอร์หรือเปล่าแคนเตอร์ย่อส่วน เท่ดีครับ ยกดัมได้ด้วยนะ ทีแรกผมนึกว่าดัมมาทำที่ไทย เดี๋ยวลองดูสเต็ปตอนลง เดี๋ยวลงดัมให้ดู เครื่องมันโหลดนิดนึงนะตอนลงแสดงว่ามันดึงลงด้วยนะ ไม่ใช่ยกอย่างเดียวดึงลงด้วย พวกฝาข้างพวกนี้ก็มาจากญี่ปุ่นหมดนะครับเนี่ย อ่า นี่ให้ดูเต็มๆ ให้ดูเต็มๆครับ นี่ โอ้โห อย่างจ้าบลูกพี่ เท่มาก ไม่มีฝาท้ายนะ โอ้เท่ อยากได้ ขายไหมเนี่ย โอ้โห อยากได้จริงๆ แต่ไม่มีฝาท้ายนะทุกคน น่าจะเขาถอดออก เดี๋ยวจะลองเอาอันนี้ขึ้นดู อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ทรงนี้ โอ้ ดำมาจากญี่ปุ่น เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ มาจากญี่ปุ่นเลย เอ๊ะไอ้จิ๊บปอผมที่อยู่บ้านผมก็น่าจะทำได้นะเนี่ย ดูดิ แต่มันน่าจะงบประมาณเยอะ ทำดัมกับซื้อคันใหม่ก็ พอๆกันมั้ง เดี๋ยวยกดัมให้ดูอีกรอบ แสงจะหมดละ นี่ครับที่ยกดัม ดูความเร็ว เร็วมาก นี่ครับ ภายในครบๆเลยอ่ะ เอ๊ะขายหรือเปล่าเนาะอยากได้ อยากได้ โอ้ย อยากได้ ขายไหมเนี่ย ผมทำไมชอบรถแบบนี้ฮะ รถที่มันหายากๆอ่ะทำไมพออายุมากขึ้น ทำไมไม่ชอบรถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่เขาแบบเล่นรถใหม่ๆรถกระบะรถอะไรรุ่นใหม่ๆทำไมต้องโหยหาแต่รุ่นเก่าๆคลาสสิกรุ่นหายากๆมันเป็นเพราะอายุคนหรือเปล่า เหมือนเหมือนคนที่ชอบการเกษตร พออายุเริ่มเข้าสี่สิบ จะใกล้สี่สิบปีเนี่ย เริ่มจะหาต้นกล้วยบ้างต้นมะม่วงบ้าง เริ่มจะหาซื้อที่นา จากที่เคยอยากอยู่ในเมืองหมู่บ้านจัดสรร อยากจะไปหาซื้อที่นาสักสองไร่สามไร่ทำโคกหนองนา ใช่ไหมทุกคนเป็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห หล่อมากครับกระป๋อ เอากระจกอันนี้ออกเนี่ย ให้มันเป็นคงรูปเดิมๆคลีนๆ แล้วก็เลี้ยงหมาสักสองสามตัวขับพาหมาไปเที่ยวตอนเย็นๆ ใส่หกล้อเล็กอ่ะเป็นหกล้อ ผมชอบที่มันโฟร์วิวเนี่ยแหละ สี่คูณสี่ จัดจ้าน หายากครับใครมีแหล่งบอกผมด้วยผมอยากได้ โอเคครับ <laughs> คงจะเขาเจ้าของเขาคงไม่ขายหรอกมันหายาก เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม